สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์นุริศรีคุ้มขำกับรายการ JC Phoenix การเกษตร on tour นะครับ ตอนนี้เรา on tour มาที่จังหวัดชลบุรีนะครับ อยู่ที่บ้านอยู่ที่บ่อทองนะครับ อยู่ที่บ่อทอง เราเข้ามาดูสวนปาล์มของ คุณ ป้าหมวยนะครับป้าหมวย ซึ่งครั้งก่อนเนี่ยเมื่อประมาณเกือบ2 เดือนที่แล้วนะครับ เรามาตรวจดินตรวจแปลงของ สวนปาล์มของป้าหมวยนะครับ ซึ่งจริงๆเป็นน้องของป้าติ๋มโทษทีเป็นน้องของป้าเขียดนะครับป้าเขียดได้เอาปุ๋ยมาทดลองใช้ก่อน แล้วก็ดีมากๆเลยมาแนะนำน้องสาวนะครับ แปลงนี้นะครับอย่างที่เพจเกษตรตอง8แล้วก็ YouTube เกษตรตอง8ได้มาถ่ายทำแล้วก็มาดูผล ของแปลงนี้นะครับ เดิมทีจะมีปัญหาก็คือว่าจะ ผลผลิตเนี่ยจะขาดคอมาประมาณเกือบปีกว่าๆแล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ บางที่เรียกว่าปาล์มเป็นกระเทยบ้าง ไม่ติดลูกบ้างขาดคอบ้าง นะครับ ชุดนั้นเนี่ยทั้งแปลงจะเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลยครับ จะเป็นแบบนี้ทั้งแปลงทั้งหมดเลย แล้วก็มาตรวจดินปรากฏว่าสภาพดินเนี่ยมีความเป็นกรดค่อนข้างสูงมากๆนะครับ เนื่องจากพอไม่ออกปุ๊บเกษตรกรก็จะใส่อัดปุ๋ยเข้าไปเยอะๆเพื่อที่จะให้ออกนะครับ แล้วก็ปุ๋ยที่เรามาตรวจดินเนี่ย NPK เนี่ยเต็มพื้นเต็มดินเลยนะครับ ก็เลยมาแนะนำว่าเราจะต้องปรับสภาพดินความเป็นกรดตรงนี้ด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็เติมธาตุอาหารรองเสริมในกลุ่มของโบรอนแล้วก็แมกนีเซียมเข้าไปด้วย นะครับ จริงๆ ถ้ามีเหล็กสังกะสีทองแดงพวกนี้ ร่วมด้วยก็จะกระตุ้นทำให้ ติดดอกออกผลนะครับ ติดทลายได้ค่อนข้างดีนะครับ ติดลูกได้ค่อนข้างดีแบบนี้เลย สังเกตว่า นะครับ ตอนนี้เรามาวัดค่าดินอีกรอบนึงแล้ว ค่าดินเปลี่ยนแล้วนะครับ รวมถึง จากเดิมที่เป็นชุดแบบนี้หมด ก็จะชุดใหม่นี้จะติดอย่างนี้หมดเลยนะครับ อย่างที่บอกไปว่า ถ้าเราบริหารจัดการเรื่องธาตุอาหารของในสวนปาล์มให้ได้เหมาะสม ก็จะทำให้ติดผลได้ค่อนข้างดีแบบนี้เลยนะครับ ตอนนี้เดินห่างกับ ทีมงานที่มาตรวจดินก็เลยขออนุญาตถอดแมสเพื่อที่เสียงจะได้ชัดหน่อยนะครับ แล้วโชคดีมากๆตอนนั้นนะครับ ประมาณ เกือบ50 วันที่แล้วที่เราเอาปุ๋ยมาส่งเนี่ยเราแนะนำนะครับว่าให้ใส่แล้วตอนนั้นกะว่าจะดึงน้ำมาช่วยลดก่อนในตอนแรกเพราะมันขาดคอมาก แต่จังหวะดีครับฝนลงช่วงตอนกุมภานะครับ กุมภาตอนนั้นลงหนักมากเลยนะครับ ทางโซนนี้ช่วงกลางเดือนกุมภา ถ้าสวนทุเรียนไม่ชอบนะครับ แต่สวนปาล์มนี้ happy เลย <laughs> นะครับ ผลลัพธ์คือเนี่ยครับชุดนี้จากเดิมที่มีปัญหาแบบนี้นะครับ ก็ นะครับชุดใหม่ พอได้ปุ๋ยไปแล้วก็สภาพดินที่ปรับมาเป็น pH เหมาะสม 5.5 ถึง 6.5 แล้วเนี่ย ครับก็จะติดแบบนี้เลย ทุกต้นเลยครับที่ดู อย่างบางต้นที่ทรงใหญ่หน่อยมีความสมบูรณ์หน่อย นะครับก็จะปั๊มแล้วอย่างที่บอกไปครับในปุ๋ยในเครือบริษัทจอยคอยเนี่ยเขามีธาตุอาหารหลักรองเสริมนะครับครบเลย อย่างแปลงนี้ที่เรามาแนะนำก็จะเป็นปุ๋ยทองล้นสูตร835นะครับสังเกตว่าสูตรไม่ได้สูงมากแต่เขาใช้เทคโนโลยีนะครับใช้ฮิวมิกฟูมิกในการล็อกธาตุอาหารทำให้ปลดปล่อยได้ต่อเนื่อง แล้วก็ที่สำคัญมีจุลินทรีย์ที่เข้าไป ย่อยสลายที่ตกค้างอยู่ในดินนะครับอย่างที่บอกตัวเลขไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าแปลงนี้ปุ๋ย NPK ตกค้างอยู่ในดินสูงมากเลย นะครับ เนี่ย ดูสีนะครับแล้วก็ดูขนาดได้เลยว่า จากชุดเดิมที่มีปัญหาในลักษณะแบบนี้ นะครับฉัตรใหม่ที่เกิดขึ้นมาแบบนี้เลย สมบูรณ์ครับตอนนี้ดูจากสายตาเนี่ยต่อกระปุกเนี่ยไม่น่าจะต่ำกว่า30โลถึง35โลนะครับอันนี้ยังไม่เต็มที่นะครับ เนี่ยครับถ้าเป็นต้นที่ทรงใหญ่ๆหน่อย เนี่ยครับอันนี้จะออกถึง2ชั้นครึ่งเลย2ชั้นครึ่งเลยนะครับแล้วก็เนี่ยครับน้ำหนัก สี เนี่ยเริ่มมาแล้วครับ2ชั้น3ชั้น2ฉัตร3ฉัตรแบบนี้เลย เนี่ยครับทุกต้นเลย อย่างที่บอกไปครับว่าถ้า เราช่วยเรื่องดินช่วยเรื่องธาตุอาหารที่เหมาะสม เนี่ยครับเจ้าของร้าน JC Success ก็เข้ามา ติดตามดูแลอยู่ตลอดเลยนะครับ มาวัดค่าดินกันเสมออย่างครั้งก่อนนี่โอ้โหน่าตกใจคือดินเป็นกรดสูงครับแล้วก็ เราก็แนะนำให้ ปาล์มเนี่ยควรจะต้องมีหญ้ามีสิ่งที่คลุมลักษณะแบบนี้บ้างเพื่อช่วยความชื้นนะครับ เป็นไงบ้างครับพี่บีบี
โอ้สมบูรณ์มากเลยแต่ละต้นนี่ออกมากเลย
ครับผม
หลายทลาย
ครับ ชุดก่อนนี่จะเป็นเขาเรียกปาล์มเป็นกระเทยเยอะนะครับหรือปาล์มขัดคอเยอะมากครับเนี่ยดูชุดแต่ละชุดเนี่ยครับ
ใช่ใช่ครับ
ผมให้ดูได้เลย มานี้ตื่นเต้นมากแล้วก็ดีใจแทนเกษตรกรด้วยนะครับที่ตอนนี้ได้ผลผลิตปาล์มปีนี้ราคาดีมาก
อ่าใช่ครับ
ปาล์มปีนี้ขึ้นไปดีดสูงสุดพีคๆเลยเนี่ยอยู่ที่12บาทเลยนะครับตอนนี้ลงมาประมาณ10บาทเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่บำรุงช่วงนี้มีปาล์มนะครับ แล้วก็โชคดีชุดนี้พอปุ๋ยมาใส่เราได้ผลพอดีใช่ไหมครับพี่พี
ใช่ครับ
ก็เลยทำให้เนี่ยครับได้ผลเต็มที่เลย เนี่ยครับดูชุดใหม่ชุดเก่าได้เลยครับทุกต้นเลย อย่างที่เพจเกษตรตอง8แล้วก็ YouTube เกษตรตอง8ได้บอกไว้นะครับว่า ใส่ปุ๋ยนะครับต่อให้ใส่มากแค่ไหนถ้าใส่ไม่ถูกสูตรหรือว่าใส่บางตัวสูงเกินไปก็ไม่ได้ผลนะครับ เหมือนกันครับใครอยากได้รู้เทคนิคหรือว่าอยากได้ปัจจัยการผลิตดีๆนะครับสามารถที่ติดต่อมาที่ร้าน JC Success สาขาหนองไผ่แก้วได้ นะครับก็ดูแลบริการเดี๋ยวให้ทางเจ้าของร้านแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมพี่พีพีครับ ผมพี่พีพีครับ
ครับ
จากร้านปุ๋ย JNC ซัสซิดหนองไผ่แก้วครับ
ครับผม
ถ้าเกษตรกรสนใจ ก็ติดต่อมาได้ที่ 0824928743
ครับผม
ได้ทุกพืชนะฮะ
ครับ
แต่แปลงนี้เรามาตรวจเมื่อ2 เดือนกว่าที่แล้ว ไม่มีสัก ลูกหนึ่งเลย
ครับ
ไม่ออกเป็นปาล์มเป็นส่วนใหญ่เป็นกระเทยหมด
ครับผม
นะ
แล้วก็ดินเป็นกรดมาก
ใช่วัดดูแล้วเป็นกรดมาก
นะครับ แล้วก็ปุ๋ยตกค้างในดินก็เยอะนะครับ
ใช่ใช่ครับ
คือในทางกลับกันคือบางคนพอไม่ออกปุ๊บเขาอัดปุ๋ยใหญ่เลยแต่อัดแค่ตัวหลักอย่างเดียว
อ่า ใช่ใช่
นะครับแล้วทำไมตัวนี้ทำไมถึงออกทลายได้ครับ
เพราะว่ามีปุ๋ย นอกจาก NPK แล้ว
ครับ
ยังมีปุ๋ย เสริม
ครับ
ปุ๋ยรอง
ครับ
อยู่ในนั้นด้วยครับ
ครับก็คือจะมีธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมด้วย
ใช่ใช่
นะครับยิ่งปาล์มเนี่ยโบรอนเนี่ยสำคัญมากๆนะครับทีนี้โบรอนเดี่ยวๆคุณภาพดีก็ราคาไม่ถูกครับแต่ของเราเนี่ยจะใส่มาในเนื้อปุ๋ยเลย
อยู่ในนั้นเลยครับ
ครับแล้วก็กลุ่มพวกแมกนีเซียมจริงๆใช้รองเสริมอย่างอื่นด้วยนะครับแต่เราจะคุ้นเคยกับคำว่าโบรอนอย่างเดียว เนี่ยครับชัดเจนมาก ชุดใหม่ชุดเก่าครับดูชุดใหม่เขา แล้วชุดใหม่ยังมีอีกชั้นนะครับอยู่ด้านบนนะยังไม่ออกเต็มที่นะครับเนี่ยยังมีอีกชั้นนะครับเนี่ย
มีธาตุอาหารครบฮะ14 ธาตุ
ครับชุดนี้ผมให้ดูจากชุดที่ไม่ติดเลย มาชุดที่ติดนี่ชุดถัดไปครับมันจะเป็นชั้นต่อชั้นขึ้นไปแบบนี้เลย นะครับแล้วก็มีจุลินทรีย์ที่ช่วยปลดปล่อยธาตุอาหารหรือปุ๋ยที่ตกค้างในดินด้วย
รวมทั้งมีตัวป้องกันเชื้อโรคด้วย
ครับผม
นะไตรโคเดอร์มา
เนี่ยที่ใส่ไปตามพื้นเนี่ยครับที่เห็นเขียวๆเนี่ยทั้งนั้นเลยครับ
ครับ
นี่เกิดจากการที่ปุ๋ย แล้วก็เราบอกว่าให้มีหญ้าท่วมๆหน่อยเพราะว่าหญ้าเนี่ยจะช่วยเรื่องคุมความชื้น นะครับอาจจะกินปุ๋ยเราบ้างนิดหน่อยไม่เป็นไรแต่ว่าเขาจะอุ้มความชื้นอย่างที่บอกไปว่าปาล์มเขาต้องการความชื้นตรงนี้ ผลผลิตเขาก็จะออกต่อเนื่องเลย
ใช่ครับ
ครับผมแล้วทางปาล์มเห็นไหมครับออกเขียวเขียวดำเข้มมาก เนี่ยครับเขียวดำเข้ม ครับผมวันนี้ต้องขอบคุณเจ้าของ JC Success นะครับแล้วก็พอดีวันนี้นะครับ เจ้าของแปลงไม่ได้มาด้วยก็เลยฝากให้เราเข้ามาถ่ายเก็บข้อมูลก่อนนะครับ โอเคครับแล้วเจอกันในวิดีโอหน้าครับผมสำหรับท่านใดที่ปลูกพืชไร่ปลูกปาล์มนะครับก็ติดต่อมาที่ร้านได้เลยนะครับหรือถ้าต้องการเรื่องเทคนิคโรคพืชต่างๆอยากจะปรึกษาก็เข้าไปคอมเมนต์ได้ที่เพจเกษตรตอง8หรือ YouTube เกษตรตอง8ได้ นะครับรวมถึงอาจจะโทรส่วนตัวก็ได้นะครับอาจารย์อนุฤทธิ์ 0882808528 ครับผมยินดีให้ข้อมูลแลกเปลี่ยนกันครับแล้วก็หวังให้เกษตรกรทุกท่านได้รับผลผลิตที่ดีได้ราคาที่ดี นะครับ ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตครับผม สวัสดีครับ